สาวงามหอมหวน
หงนิพพาน
มันฝันสิวเหรอ ร้อยเก้าทะลวง
เปิดฟ้าผ่าดิน
บุญคุณแผ่นดิน ราชสีเมฆนางแอ่น
เปิดฟ้าผ่าดิน
ทัพมังกรจักรวาล ราชสีเมฆนางแอ่น
เปิดฟ้าผ่าดิน
ทัพมังกรจักรวาล บุญคุณแผ่นดิน
เปิดฟ้าผ่าดิน